Hello student Kindergarten one. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนจะเป็นคลิปการสอน ก่อนที่เราเนี่ยจะสอบปลายภาคกันนะคะนักเรียน เราเนี่ยจะเดินทางไปถึงสอบปลายภาคแล้วเราเนี่ยใกล้ปิดเทอมกันแล้วนะคะนักเรียน แล้ววันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันไปนะคะนักเรียน ว่าเราเนี่ยเรียนอะไรกันไปบ้าง มาเริ่มกันที่การท่อง A ถึง Z กันเลยนะคะนักเรียน A ถึง Z นะคะคือตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนั่นเอง เราท่องพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนว่ามีตัวอะไรบ้าง เริ่มจาก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z และครูเนี่ยเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถท่อง A ถึง Z กันได้แล้วแน่นอนเลยนะคะนักเรียน แล้ววันนี้นะคะเราเนี่ยต่อไปเราเนี่ยจะไปดูตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่กันนะคะนักเรียน แล้ววันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะยกตัวอย่างตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่มาให้นักเรียนดูนะคะนักเรียน ครูเนี่ยจะขึ้นตัวพิมพ์ใหญ่ด้านนี้นะคะนักเรียน และจะขึ้นตัวพิมพ์เล็กให้ด้านนี้ตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะคะนักเรียน ไปดูกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z และที่จบไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนนี่คือตัวฝั่งนี้คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะนักเรียนเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะและฝั่งนี้เนี่ยคือตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนั่นเองตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะคะนักเรียน และใน ทั้งหมดภาคเรียนที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยเรียนคำขึ้นต้นของตัวสะกดต่างๆนะคะนักเรียนและวันนี้เนี่ยครูจะมายกตัวอย่างคำขึ้นต้นจากตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนจาก A ถึง F นะคะนักเรียนคำแรกนะคะ A ant A ant มด B bird B bird นก C cat C cat แมว D dog D dog สุนัข E egg E egg ไข่ F fan F fan พัด นี่คือ การสรุปนะคะนักเรียน วันนี้เนี่ยครูเนี่ยยกตัวอย่างให้นักเรียนมาทั้งหมด ตั้งแต่ A ถึง F นะคะนักเรียนคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ถึง F นะคะและวันนี้นะคะนักเรียนเราเนี่ยจะมาทบทวนกันนะคะนักเรียนโดยที่วันนี้เนี่ยไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye see you then see you next time.